ตอนนี้จับได้ยัง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่กับช่องพี่พาวอินดี้กันนะคะ นี่จับฉลากแล้วอันนี้
น้องแพรอินดี้ค่ะ จับได้หรือยังีคะ
มันม A ถึง Z นะคะ แต่พี่ยังไม่ได้จับเลย
อ่าเริ่มยัง
เดี๋ยวขอจับก่อนนะคะ พี่เลขที่สามใช่ไหมหนึ่งสอง พี่ได้ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ นี่นะคะทุกคน นี่พี่ได้ตัวนี้เลย
เมื่อไหร่มันจะเริ่มก็ไม่รู้
นี่นะคะเราก็ไปเลย A B C
นะคะทุกคนพี่หาเริ่มแล้วนะคะ
D เออคือเราไม่มีนะคะ นี่เนาะเราก็ไปเลย นี่นะคะเราผ่านตัดหน้าพี่เพียวไปแล้วนะคะ
เฮ้ย
นี่พี่ถึงตัวนี้แล้วนะคะ แล้วน้องแพรก็จะบอกว่าไปจับได้นะคะ
ไปจับได้
นี่นะคะ แล้วเราก็จะเดินไปจับเลยเนาะ หนึ่งสองสามพี่ได้ตัวอะไรเอ่ยทุกคนพี่ได้ตัวอันนี้ อ้ายเดี๋ยวเราไปกันเลย ไปถึงตัวนี้แล้วใช่ไหม เราก็เดินไป หลบเลยค่ะเอาเท้าหลบเลยค่ะ T U R นะคะ นี่นะคะเราก็มาถึงแล้วน้องแพทก็ต้องพูดอีกนะคะ
จับได้
นี่นะคะแล้วพี่เพียวก็จะวิ่งมาจับเลยนะคะ แล้วเราก็หนึ่ง
นะ นี่
สองสาม
หลังจากตัวนะคะกับตัว
เราได้ตัว
S
นี่นะคะเราได้ตัว T นะคะก็เอามาวางไว้แบบนี้ แล้วเราก็เดินนะคะ
เดี๋ยวมันภาพมันไม่
ตอนนั้นพี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมหนึ่งสองพี่ได้ตัว
โอเคแล้ว
T นะคะเอาทำไมตัวนี้มันไม่เก็บอะคะเนี่ย ทำไมเขาไม่เก็บเลย อ่ะช่างมันเถอะเดี๋ยวเราก็ไปจับต่อนะคะ เราไปจับต่อดีกว่า
ไปจับตัดแล้วนะ
นี่นะคะทุกคนเราได้ตัว
นี่นะคะ
U
เราจะเราได้ตัว
แล้วพี่เพลก็ได้ตัว
G
G ค่ะ แล้วพี่เราล่ะพี่ได้ตัว U ค่ะ
โอ้ ยู
นี่นะคะแล้วเราก็จะเดินไป
อ่ะได้ตัวอะไรนะตัว G
พี่ได้ตัว T ใช่ไหมแล้วพี่ก็ขยับมาตัว U
ทุกคน
ตัว U นะคะ
ทุกคนพี่ได้แค่ขยับไปแค่หนึ่งก้าวเลยอะหรือว่าเอาสิ
เป็นคุณครู <laughs>
เราไปจับต่อดีกว่านะคะทุกคน
นี่ทุกคนพี่ได้ตัว J ไป ตัว J เนาะ
ตัว S นะคะ
ตัว J T
พี่กูพี่กู
ทุกคนตัว
เฮ้
J มันไม่ได้มีนะคะเราก็ไปตัว M
นะคะ
นี่นะคะ แล้วเราก็มา มาเลยคะ มาจับต่อ
มาจับกันเลยค่ะ
ตัวนี้ ก็เป็นตัว F นะคะ เดี๋ยวเรามาดูของพี่เพลกันเลยเนาะ ของพี่เพลเป็นอะไรคะ ของพี่เพลเป็นอะไร
ตัวเค
ตัวอะไรอะ
ตัวเคนะ
ให้ขอดูหน่อยนะ นี่นะคะตัว K ของพี่เพล
ดูดูหน้าคนที่คือ
เอ้ยพี่ได้อะไรนะ <laughs> พี่ได้ตัว F เนาะ นี่พี่อยู่ตัว M ไปตัว
น้อง
F แล้วเนี่ย
ตัวเค
นี่พี่อยู่ตัว F แล้วนะคะ
ตัวเค ตัวเคแล้ว
นี่นะคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อะไรเนี่ยมันวางอีกแล้วเหรอเนี่ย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 แล้วก็เอาไปเก็บใช่ไหมคะ นี่นะคะตัว F มันมีตัวอักษรตัวนี้ด้วยเนาะ แล้วมันก็มีรูปเป็นพี่สมาร์ทเนาะ แต่เราก็มาจับกันเลยนะคะ อ๋ออีกแล้วเราได้ตัว T เป็นภาษาอังกฤษ แปลว่าช่างตัดผ้านะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ปะ เราได้ช่างตัดผ้าเนาะ
พี่แพรชนะ
นี่เราก็มาอยู่ตัว T เหมือนเดิมอะ
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม
บันไดงูตัวอักษร
ได้ตัวนี้นะคะตัว
แล้วพี่ก็จะ
R นะ
ได้ตัวนี้ ตัว C เฮ้ย
สอง
ตัว C พี่ชนะจบเหตุเลย นี่นะคะเฮ้ย
แล้วก็
นี่ค่ะทุกคนพี่ได้ตัว C พี่พี่ชนะจบเหตุเลยค่ะ พี่แพรหนูชนะจบเหตุ เดี๋ยวจะถึงตัว C แล้ว บ๊ายบายค่ะ